สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ใช้คำว่ามีความเสียวไส้นะครับ อันนึงเลยก็คือเซ็ตเนี่ยนะครับลงมาทดสอบแบบมีแรงกระแทกนะครับ จากเหตุผลทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ในประเทศก็คนติดโควิดนะครับ กันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยตกใจกันนะครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็มีการกลัวด้วยนะครับว่า เอ๊ะ จะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับ เงินเฟ้อขึ้นมาเยอะมากจากการที่ราคาคอมโมนะครับ commodity หรือพวกพลังงานนะครับ สินค้าเกษตรขึ้นกับทุกตัวนะครับ โลหะหุ้นเหล็กเนาะ เราก็เห็นวิ่งแบบกระจุยกระจายนะครับ ในภาคของการขนส่งราคาค่าระวางเรือนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มีความกังวลว่าเงินเฟ้อจะมานะครับ ดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็มีการขึ้นแน่นอนนะครับ บางคนก็กังวลอีกนะครับ เรื่องของกระแสหุ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเทคทางฝั่งอเมริกาที่แบบโดนเทกันมาเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างพวก Tesla Facebook Google นะครับ ก็โดนการกระจุยกระจายนะครับ คนก็เลยมองว่าจังหวะนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการจบรอบแล้วหรือยังนะครับ แต่สำหรับหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยมีดีอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจเนี่ยจะเป็นธุรกิจประเภทเขาเรียกว่า value stock นะครับ ก็คือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นหุ้นคอมโมนี่แหละนะฮะ อย่างกลุ่มพี่ปอนะครับ ปตท.ก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับปิโตรเคมีนะครับ พลังงาน โรงกลั่นนะครับ ก็พอราคา commodity ขึ้นเนาะกำไรขึ้น พี อี ของตลาดนะครับ ก็เริ่มเริ่มมีการลดลงนะครับ ก็จาก สี่สิบ เท่านะครับ วันนี้ก็ลงมา ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกำไรยังไตรมาสสองนะครับ ยังมีการเพิ่มขึ้นแบบนี้อยู่นะครับ พี อี ของเซ็ตนะครับ ก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ หลายบทวิเคราะห์ก็คือมองกันว่าราคาแถวๆนี้นะครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เนี่ย น่าจะเป็น พี อี ที่เหมาะสมนะครับ ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เท่าแบบ forward พี อี นะครับ ก็คือประมาณกำไรไปไปข้างหน้านะครับ ก็น่าจะ พี อี ประมาณนี้แหละนะครับ ณ ณ ราคาแถวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตรงกับเป้าของที่ เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี Research ให้ไว้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งห้าห้าศูนย์ เนาะนะครับ ส่วนของโบรกอื่นจำไม่ได้นะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้จำได้อยู่โบรกเดียวนะครับ โอเค ก็ไปนั่งอ่านบทวิเคราะห์นะนะครับ ไปเจอของหยวนต้านะครับ เนี่ยนั่งรายอุตสาหกรรมเขาเขาก็อัปเดตของเขาไปเรื่อยนะครับ ก็ไปเจอ ไปเจอมาเรื่องของกลุ่ม auto นะฮะเขาก็ทำ research เรื่องของรถยนต์ EV นะครับกับหุ้นไทย ตัวไหนนะครับที่ที่ที่ได้ประโยชน์กันบ้างนะครับโอเค ก็เฉลยเลยละกันนะครับ <laughs> เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ไอเดียคือเขาก็พยายามไปหาเนาะนะครับกลุ่ม ที่ชิ้นส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ยังใช้กับรถยนต์ EV ได้นะครับก็เช่น สแตนเล่นะครับอันนี้เป็นหลอดไฟยังไงเราก็ต้องมีไฟหน้านะครับก็ รอดตายนะครับแล้วก็ ไอ เอช แอล อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ คือ ยังไงคนก็ต้องนั่งเออนั่งถ้าไม่หนังก็เบาะผ้านะฮะ ไอ อาร์ ซี นี่ก็จะเป็นยางล้อนะครับ คือมันคงคงไม่มี คันไหนเป็นล้อเหล็กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับอ่าคราวนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ รอดนะครับถือว่ารอดนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็ ตัวที่เขาแนะนำนะครับสำหรับกลุ่ม auto ซึ่ง ซึ่งในภาพรวมตอนนี้ก็คือ เริ่มมีการกลับมาผลิตแล้วนะครับเขาก็แนะนำตัว Apico High Tech เนาะนะเพราะว่าเอ่อ valuation ค่อนข้างถูกนะครับ โอเค คือกลุ่ม auto เนี่ยนะครับเอาจริงก็คือ อ่ามีตรงนี้ด้วยนะครับมีคำแนะนำนะฮะ โอเค อ่าไอเดียก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ auto เป็นยังไงนโยบายของภาครัฐที่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ธรรมดากับ EV ต่างกันแบบไหนนะครับแล้วก็มี ตลาดเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่รถบ้านเราอนาคตก็ต้องถ้าไม่ขายในประเทศแล้วก็ส่งออกเนาะนะครับแล้วก็มาดูกันรายตัวนะครับว่า เอ่อมันมี รายไหนนะครับที่รอดแล้วก็ไม่รอดนะครับ โอเครายที่ไม่รอดก็ใช้ ขอใช้คำหยาบว่าชิบหาย <laughs> นะครับเพราะว่า ยิ่งเป็นแบบ tier สาม tier สี่ซึ่งผลิตสินค้าเฉพาะทางนะครับก็ ไม่ได้แต่ว่าในตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็น tier บนๆนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคก็เป็นทั้งโอกาสนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่ออุปสรรคนะครับ ประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อหุ้นที่พูดไปเมื่อกี้นะนะครับ ที่มีเตรียมพร้อมเพิ่มอีกสองตัวคือ พี ซี เอส จี เอช นะครับแล้วก็ตัว พาโค นะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นเรื่องของ นโยบายภาครัฐเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับบอกว่าเนี่ยต่อไปนะเราจะ สนับสนุน EV แล้วนะฮะมันเยี่ยมจริงๆ <laughs> อ่าทีนี้ การที่เราจะมาเป็น ev ได้เนี่ยมันมันมันคือการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดถูกไหมครับ ซึ่งมันจะต้องมีเรื่องของการผลิตนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ เรื่องของประกอบ เรื่องของการขาย เรื่องของถนน อันนี้ใช้ของเดิมได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ infrastructure นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของปั๊ม ปั๊มเติม ปั๊มเติมไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้หลายๆบริษัทอย่าง อี เอ นะครับ ก็เริ่มมาทำขยายจุด จุดจ่ายไฟนะครับ มากขึ้น ปตท.ก็จะเริ่มมาขยายจุดจ่ายไฟนะครับ ก็มันก็ต้องไปทั้งคู่แหละนะครับ ก็คือเรื่องของทั้ง infrastructure ที่ต้องพร้อมด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าการผลิตการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ โอเค ถ้าเป็นตอนนี้นะนะครับ ก็เขาก็มองแหละนะครับว่าเอ่ออนาคตน่าจะผลิตการใช้งานประมาณนี้นะครับ อันนี้ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่คาดการไว้ก็คืออีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ เรื่องของปริมาณการใช้รถก็จะเอ่อสูงขึ้นนะครับ ทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็การผลิตก็น่าจะขยับขึ้นมาสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของอ่าเป้าเป้าของการผลิตนะครับ เป้าของการผลิตตัวรถยนต์ ev นะครับ ในอีกสัก สิบ กว่าปีข้างหน้านะครับ อ่า ก็อันนี้ที่เขาที่เขาประมาณการไว้นะครับ ก็จริงๆมันก็คือนี่รถยนต์นี่ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ transform นะครับ จากไอ้รถสันดาปภายในนะครับ ขยับเข้ามาทาง ev นะครับ ก็ต้องดูว่าอ่ามันจะมีอะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้เขาก็ไปสรุปมานะครับ ของหยวนต้าก็สรุปมาบอกว่ากลุ่มที่ความต้องการลดลงก็คือกลุ่มส่งกำลังนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับความร้อนเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ระบบเชื้อเพลิงและควบคุมไอเสีย ถ้าหุ้นตัวไหนมีไอ้พวกนี้เยอะๆนะครับ ชีวิตก็จะลำบากนะครับ ช่วงล่างนะฮะ เรื่องของเบรกก็จะเริ่มมีความต้องการลดลงนะฮะ คือไม่ใช่ไม่มีเบรกนะฮะ แต่ว่าระบบเบรกมันก็คือไปยิงไปที่มอเตอร์เลยไงนะครับ เพราะฉะนั้นความต้องการตรงนี้ก็คือใครที่ทำเบรกก็จะซวยหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้แต่ว่าไอ้อุปกรณ์พื้นฐานก็ยังยังต้องใช้เหมือนเดิมนะครับ กลุ่มไฟฟ้าอันนี้ความต้องการเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นรถไฟฟ้านะฮะ มันก็เลยมีหุ้นเดลต้า <laughs> วิ่งขึ้นมาเฉยเลยนะครับ บอกว่าเออนี่แหละนะครับ เป็นอุปกรณ์ส่งไฟนะครับ มันก็เลยวิ่งมาครับ ตัวถังยังใช้เหมือนเดิมนะครับ กลุ่มอื่นๆก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็กลุ่มที่เป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์แล้วก็เบรกนะครับ ใครมีใครมีพวกนี้นะครับ ก็อาจจะซวยๆหน่อยนะครับ ก็ยานยนต์มีกี่ประเภทนะครับ ก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้อย่างอันนี้เป็นสันดาปภายในนะครับ ก็คือเอาไฟฟ้า เอ้ย เอาน้ำมันเข้ามาเผาใส่เครื่องนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีไฮบริดนะครับ มีไฮบริดแบบสองแบบนะฮะ แบบแรกนี่จะเป็นเขาเรียกว่า ก็ขับไปนะครับ แล้วเวลาเพลาหมุนก็เอาไอ้ที่หมุนๆเนี่ยนะครับ ไปไปชาร์จแบตนะครับ เก็บไว้นะ ก็ไฮบริดแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเติมมันสองอย่างเลยนะฮะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็แบบนี้นะครับ ก็คือชาร์จไฟนะครับ แล้วล้ำกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือจะเป็นพวกไฮโดรเจนไปเลยนะครับ นี่ fuel cell เนาะนะครับ โอเค ก็ผมว่าอนาคต อนาคตก็น่า น่า น่าจะไปอย่างนี้นะฮะ ใช่ คือเติมไฮโดรเจนเข้าไปฮะ แล้วก็มันก็ไปเผาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บของมันออกมาเป็นน้ำฮะ <laughs> ไอออกมาเป็นน้ำกับออกซิเจนนะครับ แหม ชอบมากเลย คือกลายเป็นว่าเรายิ่งขับรถเนี่ยนะครับ ออกซิเจนยิ่ง ยิ่งออกนะครับ โลกเราก็ ก็ยิ่งสดใสนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่เนาะนะครับ กลายเป็นว่าเราต้องชาร์จไฟ แล้วไฟเนี่ยมันก็ต้องมาจากโรงไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดเราเลือกโรงไฟฟ้าที่มัน มันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มันก็อาจจะทำให้ก็ยังมีไอ้นั่นอยู่นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเทคโนโลยีของโรงไฟฟ้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีเช่นเรื่องของการติดไอ้กล่องดักซัลเฟอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ของโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ ก็สามารถลดได้บางส่วนนะครับ นี่ ทีนี้ก็ต่อมาจากภาพนี้เนี่ยเนาะนะครับ ก็เริ่ม เริ่มมาคิดนะครับว่า เอ๊ะ กลุ่มไหนนะที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ เอ้ย ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ผลเสียนะครับ รุนแรงเลยก็คือจะเป็นพวกฝาสูบอ่างน้ำมันเครื่องเชื้อเพลิงหัวฉีดเครื่องยนต์ท่อไอเสียนะครับ อ่า อันนี้ก็คือใครผลิตชิ้นส่วนเนี่ยก็คือตายนะฮะ โอเค ถ้าเกิดปรับได้ อ่า ก็เช่นยางโครงช่วงล่างเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย คือยังไงก็ต้องใช้นะครับ เช่นเบาะนะครับ ชิ้นส่วนโคมไฟนะครับ เขาทำการบ้านมาให้แล้วนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวอันไหนกระทบมากกระทบน้อยนะครับ ก็ Avico High-Tech นะครับ กระทบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับ แล้วก็ Z นี่ส่วนใหญ่เป็นพวก เพลานะครับ เพลาก็ยังพอมี ยังพอมีอยู่นะครับ ค่าได้รับผลบางรุ่นนะครับ ไม่อยู่ใน อี วี ก็น่าจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ สแตนเล่นะครับ อันนี้ไม่ไม่กระทบเลย ก็คือใครทำโคมไฟก็ต้องใช้เขาแหละนะครับ ไอ อาร์ ซี ยางก็ยังอยู่นะครับ พาโคก็ผลกระทบน้อย อันนี้จะเป็นในพวกตัวคอยร้อนคอยเย็นนะครับ ยังไงทำแอร์ก็ต้องใช้แหละ <laughs> นะครับ ไอ เอช แอล อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ก็ พี ซี เอส จี เอช อันนี้ก็เริ่มเริ่ม shift มาเป็นพวก อี วี แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ มีรายได้อยู่ประมาณสักอีก ห้า ปีเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบ แล้วก็จะเพิ่มมาเป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ โปรเจกต์มีอะไรบ้างนะครับ ก็ยังมีพวกโรงงานชิ้นส่วน อี วี เลยนะครับ ก็คือลงทุนรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาจ้างผลิตเองนะฮะ ปกติเนี่ยกว่ารถจะออกนะครับ ผู้ผลิตนะฮะก็จะต้องมีการวิจัยร่วมกันกับโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือก็ก็ไม่น่าไม่น่ากังวลอะไรนะครับ แบตเตอรี่นะฮะเอ่ออันนี้เสียวๆหน่อย <laughs> นะก็ก็เอ่อเพราะว่าไอ้แบตเตอรี่ที่เราใช้ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นคนละแบบกันนะครับ แบบเป็นตะกั่วนะ แต่ว่าที่ใช้ในนั้นจะเป็นพวกลิเธียมไอออนนะครับ ก็อันนี้น่ากลัวนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีการซื้อขายอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่น่าห่วงอะไรมาก อันนี้ก็เป็นตารางสรุปมาให้เนาะนะครับ มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยนะครับ นี่ อาบิโกไฮเทคก็มีไม่ไม่เหมือนเลย ก็มีสีแดงๆ พวกกลุ่มเครื่องยนต์เนาะนะครับ กลุ่มเครื่องยนต์ แล้วก็ พี ซี เอส จี เอช ชิ้นส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ก็โดนไปสองอันเหมือนกันนะครับ ไม่มีผู้ผลิตก็ก็ยังพอพอได้นะครับ เหมือนหมดก็ยังยังพอมีนะฮะก็ลองเอาไปทำการบ้านกันดูเนาะนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวสรุปนะครับว่าเออใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่า อี วี นะครับ <laughs> แลดูไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับ คือจากเครื่องยนต์เต็มคันนะครับ เหลือแค่มอเตอร์กับแบตนะครับ โอเค ก็ต้องเรียกว่าจุดแข็งนะครับ จุดแข็งของเราก็คือเราเป็นผู้ผลิตรถยนต์ทั้งนำทั้งใช้เองแล้วก็ส่งออกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดอ่อนนะครับ ก็คือโรงงานไหนที่รับออเดอร์แต่แบบธรรมดานะครับ ชีวิตอาจจะรันทดนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของจุดชาร์จนะครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งด้วยนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของโอกาสนะครับ ก็คือรัฐบาลออกออกนโยบายมาแล้วนะครับ ก็ปริมาณ auto ก็คือตอนนี้ใช้ประมาณล้านคันเนาะนะครับ ก็จะขายได้ประมาณสักสามแสนถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครับ โอเคอ่าอันนี้ก็จะเป็น สวอต นะครับ อันนี้ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ภาพรวมของตลาดโลกนะครับ ภาพรวมของตลาดโลก ก็ต้องเรียกว่า ในระยะยาวนะครับ ในอย่างปี สองพันสามสิบ เนี่ยก็คือคล้ายๆกับ อของ รัฐบาลนะครับที่เขากำหนดก็คือ ต่อไปสัดส่วนของ กลุ่ม อี วี นะครับก็จะมีมามากขึ้นนะครับจากราคาที่ต่ำลงนะครับ แล้วก็นโยบายหลายๆประเทศนะครับ เริ่ม เริ่มมีการสนับสนุน เช่นบอกยุโรปเนี่ยก็คืออนาคตก็จะเป็น อี วี กับทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปเราก็จะเห็นภาพก็คือ รถเครื่องเครื่องยนต์ธรรมดาก็ยัง ก็ยังยังยังมีอยู่นะนะครับ แต่ว่า สัดส่วนของ อี วี ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่ม กลับเข้านะครับ กลับเข้า เรียกว่าเทรนด์ออนไลน์คล้ายๆคล้ายๆเดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อี วี นะครับ อี วี ก็จะเริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ เนี่ยก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีการแบบ โตเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ของไทยเป็นไงนะครับ ก็โตสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยังยังไม่แมสนะครับ เพราะว่ารถรถมันแพง <laughs> รถมันแพงแล้วก็ สถานีชาร์จไฟยังน้อย รัฐบาลยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเรื่องของ แบตเตอรี่นะฮะ เรื่องของแบตเตอรี่ ก็ ต้องเรียกว่าเป็นทั้ง โอกาสนะครับ แล้วก็อุปสรรคนะครับ ทั้งทั้ง disruption ด้วย แล้วก็ อนาคตเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะต้องก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มที่ ที่ทางหยวนต้านะครับ มองว่ายังยัง ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็กลุ่ม auto นะครับ เพราะยังไงก็ต้องมีเรื่องของการผลิตเนาะนะครับ อย่างโรจนะเนี่ยที่บอกว่าเออเราจะทำโรงงานแบตนะครับ โอเค แล้วก็ พอมี โรงผลิตนะครับ มีโรงงานก็จะต้องมีไฟฟ้านะครับ โอเค ก็อย่างบ้านปูนะครับ ก็เริ่มมาทำแบตเตอรี่ด้วยนะครับ จี พี เอส จี พี เอส ซี ก็ทำ โรงไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อี เอ ก็เริ่มเข้ามาทำเหมือนกันนะครับ เดลต้า อันนี้ก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นพวกระบบคุมไฟฟ้าเนาะนะครับ ประมาณนี้ ก็ แนวโน้มผลประกอบการก็คือปีที่ผ่านมาก็คือเจอโควิด คนก็ไม่ค่อยซื้อรถนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวพอ เริ่มกลับมานะครับ เศรษฐกิจเริ่มกลับมาเขาก็จะมีชีวิตก็จะเริ่มมีความยอดเยี่ยมนะครับ ทางที่เนี่ยนะครับเขาก็มองเรื่องของ เอ เอช นะครับ เป็นตัวที่ได้รับผลกระทบเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะ น่าน่าจะกลับมาได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ลองเข้าไปหาอ่านกันดูได้นะครับ คือเราเห็นยอดของ production นะครับ มันเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาแล้ว ก็เราก็เลยเห็นกลุ่ม auto เนี่ยนะครับ มันมันมีการฟื้นเนาะนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ซื้อนะฮะ <laughs> เพราะว่าเป็นช่วงของการ turnaround ก็วันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับ <coughs> สวัสดีครับผม